สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมนะคะ กับดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ดาวโจนส์คืนนี้ ยี่สิบเอ็ดทับศูนย์สาม หกเจ็ดนะคะ สิบบน ขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้บุญมาวาสนาเกิดนะคะ นะคะเลขยังมาลงต่ำอยู่นะคะ ช่วงนี้ เจ็ดสาม สามศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสอง ตัวนี้เด่นๆนะคะ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าสาม สองศูนย์นะคะ สองศูนย์ แล้วก็สามสอง แปดชุดเด่นๆนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดนะคะ รวม วี ไอ พี นะคะ ตัวนี้ นะคะ จะทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัย สามตัวเอาไปเลยนะคะ ห้าสามเจ็ดค่ะ ห้าสามเจ็ดกับศูนย์เจ็ดสามนะคะ แล้วก็ศูนย์ สาม ห้า นะคะ สามชุดขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สายรูดยังไม่ให้เลย สายรูดเอาไปเลยตัวนี้เลยค่ะ เจ็ดกับสามนะคะ เจ็ดกับสาม ฟันที่สามค่ะ นะ ปังๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย